สบายดีเด้อจ้า เอฟ ซี สุผู้สุคนมื้อนี้กะน้องนัดเข้าครัวพี่น้อง ทอดแมงจีรอ ตำหมักหุ่งสู่แม่น้อยกินเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเข้าครัวเฮ็ดเฮ็ดของกินยามมื้อเช้า มากินข้าวนำกันจ้า มาทุกคน แมวแมวแมว เป็นทอดแมงจีรอเด้อทุกคนเด้อ มันกรอบ อืมพอดีกิน
เอานะคะ
บ่มีอัน แนวสด อันน่ะบ่วงเป๊ะๆเฮาในสะลูกมันไปทางใดล่ะ
เขาบ่เห็นคือกัน
อืม เข่ามันตักแบบนี้มันบ่งามมันหักหมดเข่ามันก็งามกว่า
บวกมันไงเนาะ
อืมบ่วงมันใหญ่ซื่อๆบ่วง
สบายดีจ้า
ตักเข่ามาใหม่ก่อน
กินไปแล้ว อืมค่ะ แป้งจืดแต่มันคือจะบ่ขาวกัน
เอาได้สดน้ำได้สดน้ำ
แบบอะไร เพราะมันมีแบบแบบนั้น
อืมอืมห่วยอะไรลูกเอ้ยมันก็ขึ้น เดี๋ยวมึง ตักข้าวแมวก่อน แมวก่อน มันเก่ากับลาบไปก่อน
กรอบจะมากรอบหรือบ่กรอบ แบบ จะมากรอบแห้งหรือบ่กรอบแห้งอ่ะ
พอดี
พอดีบ่อีกมันกรอบแห้ง
อืม
ก็มีแต่พอดีแต่ มันบ่เหนียวนะ อร่อยหรอหรอ ครับ
ข้าวหมูหุง จางๆเลย
จางบอก อันน่ะเบิด
ไปแดงหมดฮะ
เปิดรู้พอดี
หมดแล้วไปแดก
เดี๋ยวหน่อยหนึ่งอืม
ว่าจะกระนาวกะปิไปนำ ตำกะปิมาให้
มา
อืมมา
เออเธอ
อืม
เราจะทำเมฆจากมา
อืม
บืนมาอยู่
อืมเท่านี้
เมื่อวานนี้เขาไปหยอกน้องเขากวนเพิ่นหลายหยอกเพิ่นเพิ่นหลินนะเพิ่นบ่มักเพิ่นจูงมือเขาไปใส่หัวให้เขาเมื่อแม่
อืม
เออ เพิ่นอยากได้เลยเขาเฮ็ดขึ้นสูงๆหั้นนะเอาตั่งมางอยเอา
ตาเขม่นข้างครัวพี่น้องเอ้ย หรือว่าจะได้หับข่าวไล่บ่เนาะเขม่นยิบยับยิบยับอยู่โอ๊ย บ่ม่วนในภายในเลย อืม อืมยิบเขม่น อ้าวครัวให้ใช่อืม อุกเด้ นั่นบ่ม่วนบ่ซื่นนั่น อืมกินในของของนี่นะลูก อืม
เนาะ
มันโดดลงเลย
มันก็ต้องคงกินมาเสือลูกของเขา
อืมอีต้นมันได้อืม
ทำบ่อยาก
เขาบาปมันมันคือพาแมวครับ
หัวอาหารก็หายไม่ได้กิน
กินบ่แหละ
กิน
ชื่อหัวอาหารมาให้ลูกให้ลูกมัน
แม่เมื่อคืนเมื่อตอนคืนสุดท้ายตอนนอนอยู่ปากคืนทำฝัน มีคนมาบอกเลขว่าเลขเบอร์ท้ายเบอร์แม่เจ้าเด้อบัตรสี่แปดมันออก
เออจะกูมาบอกใครอ่ะ
มันหามันหาฟันลายมือแล้วเขาก็เกิน
บอกให้โลดลูกเอ้ยเมื่อหนานนะ
เขาคิดว่ามันคือบอกออกว่ะ
นำโลดอืม
อันมีคนมาบอกว่า อันเลขเบอร์โทรศัพท์แม่เจ้าเด้อ
อืม
ยืมคุณครู
อืม
แต่กะ ตื่นมากะ
มีครบมาได้เลขโทรศัพท์ มีศูนย์มีสี่มีหยังเลข
อืม โทรศัพท์แม่เจ้าเด้อว่ะ
นางนัดนี่มีหยังบ่บ่เล่าสู่แม่ฟัง ลายมือช่างเลยเอาสังเกตว่าความฝันเขานี่วิกนี่มันพอออกก็ต้องวิกวิกหน้าอีกมันออกแม่นแล้วว่าเอาสังเกตมึงรถความพันเขาอะ
ฟันตลอดฟันเห็นเลขสามตัวสี่ตัว แต่มันบ่ค่อยถือเขาก็เลยบ่ค่อยบอกนะ
เขียนใหม่ใหม่แล้วมันหมักออกวิกหน้ามันหมักออก ไม่ใช่ตัวนี้เอามา ไม่ใช่บ่เลย แล้วเอาน้ำนะ
ตอนอันตอนเฮาสินอนนะเฮาแหละ
แทงลูกสาวหล่าไปพี่น้อง
เฮาแล้วก็พระตัวก็จะถึงเลขให้เด็กเขามาบอกเลขเบอร์โทรศัพท์พวกโต้เลย
อืม
เฮาแล้วก็พระพอมันนอนแล้วก็นอนแล้วก็พระแล้วก็คนมาบอกว่า เลขเบอร์โทรศัพท์แม่เราเด้อว่ะ
เออเด็ก
ก็สี่แปดแปดเนาะ
ไปอยู่ห่างพ่อห่างแม่นั่นเขาต้องไหว้พระนะโมสามจบแล้วก็อันพุทธังสารนังคัจฉามิธัมมังสารนังคัจฉามิสังฆังสารนังคัจฉามิก็นอนกราบอนาคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าโปรดปกบังปกปักรักษาลูกให้ มีแต่สิ่งดีๆเด้อสาธุมีคนหักคนแพงบอกเด้อลูกเด้อเฮ็ดโลดเฮ็ดทุกคืนบ่ต้องไปลืมได้ อันนั้นจะสวดแค่นี้แหละ ชีวิตมันก็สิโอเคเด้อเด้อเข้าใจบอกเฮาอยู่ห่างพ่อห่างแม่ นะ แม่นี่ประเทือนแม่ปัดมันหลายคนแม่นะแม่เฒ่ากันเนาะตัวที่เรา กระบ่าวเราก็สั่นก็ช่วย ให้แล้วก็ให้ซื้อแล้วแม่ก็ เด้อฟังใจมันอาฆาต แล้วก็แล้วไปแม่ก็เลย อืมได้เงินนะจังจะไป อันไปกราบเราดอก รู้จักบุญคุณลูกเอ้ย คนเฮา ตั้งนั่นเลย หาเงินโฮมให้อีหล่าเฮียนสี่ปีผู้พี่น้องปริญญาเฮียนสูงๆมันจังสิมีความรู้คนเฮา คันคนบ่ได้ร่ำบ่ได้เฮียนแล้วมันสิบ่ได้บ่บอกเป็นบ่ เฮียนหาคบหมู่นะหาคบหมู่ดีๆเด้อหมู่นี่สำคัญที่สุดพี่น้องหมู่นี่เอ้า คบหมู่นั้นสำคัญหลักๆเลยแหละแล้วก็สถานที่อยู่ เออแล้วก็สิ่งแวดล้อม เออสิ่งแวดล้อมเขาเป็นแบบใดนะนะคนเฮานั่นสิ่งแวดล้อมก็มีส่วนเกี่ยวข้องหมู่ก็มีส่วนหากกูส่วนเฮาบ่ได้ส่วนบัดนี้แม่นละบ่ลูก มันยังสิ่งแวดล้อมมันบ่ดีเฮาก็ เฮาพิจารณาเอาเฮาเฮาคิดเอาเองเฮามันก็ดีเองทุกสิ่งทุกอย่างมันก็อยู่เฮา แนวอื่นได้แนวนั่นน่ะ กินกิน ไหว้พระเจ้า
เอามาผักตรงนี้ว่าเลยถ่ายให้มันเลย
อืมไหว้โลดแหละ บูชามา
ตอนนี้กูบ่ค่อยถือหมวกแบบ
อย่ามัน
โอ้ออกทางไหน
วิหน้ามัน โอ้ยนี่โอ้ยนะ น้ำเย็นบ่มีเนาะ
นี่หรอ
มีน้ำแข็งบ่ล่ะ บ่มีติ
บ่เลย
มันกี่รอเธอ บ่ซื้อเอาอ้นเลย ซื้อเดี๋ยวออกไปเล่นน้ำ เออเออเมฆเด้อ เมฆเอ้ยเมฆ
เห็นไหม ตัวไข่เบิดเบิ้ง
เลือกกินแล้วเนาะ น้ำมันไม่หลักหลบน้อง มา เอาสนุกแต่นอนน้ำมันพืชนี่ล่ะเด้อ
โอเค
เล่นไว้นั่งเด้อ
หงร่าง
ลากไว้บดต้น ลากตันไล่ไปหมด กระแดกได้ยังอยู่ว่ามันหมดเลย
ไปเหรอ
ไปหาเงินช่วยหาให้ลูกก็ลูกเอ้ย ได้หลานได้ทำได้ ได้กบโอเคเนาะค่ะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็สิได้ลาเด้อพี่น้องเด้อมีความเว้าคำว่าในจักเล็กจักหน่อยเนาะค่ะทุกคนเนาะลาไปก่อนจ้า